ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย
มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มารวมพลัง แสดงความจงรักภักดี แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท โดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจ ของคนไทยทั้งชาติ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญา
การจัดงานในครั้งนี้สามารถช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์สะสมรวม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบหก คน ลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้ประมาณ หก ล้านบาท กราบขอบพระคุณท่านครับ
ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สา
การที่ทำโครงการพาหมอไปหาประชาชน ผมต้องกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่งทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลทุกท่าน เพราะโครงการนี้จะเกิดขึ้น จากจิตอาสาไม่ได้มีค่าตอบแทน